สวัสดีค่ะ
สวัสดี พวกเรามานำเสนอดอกไม้จากผ้าใยบัวดิฉันชื่อเด็กหญิงชนิสราจานแก้วม2/8เลขที่20ค่ะ
ดิฉันเด็กหญิงณชยา nsakunpitak ม2/8เลขที่23ค่ะ
ผมเด็กชายมินทราดังก้องม2/8เลขที่15
ผมเด็กชายกร วีเจริญเลขที่7อยู่ม2/8
วันนี้พวกเราก็จะมานำเสนอดอกไม้จากผ้าใยบัว อันนี้ผ้าใยบัวไว้ทำกลีบดอกไม้
ลวด
อันนี้ไว้ทำขึ้นโครงดอกไม้และใบไม้
นี้
ลวดครึ่งก้านสีเขียว เทปสีเขียวไว้พันก้าน นี้เกสรดอกไม้แล้วก็ได้พันดอก
สำหรับตัด อันนี้ท่อสำหรับพันดอก
ตัดลวด ยาวประมาณ 15-30 เซนเท่านั้นท่อ PVC ให้กลมที่สุดค่ะ ลักษณะที่เสร็จที่พันตามท่อ PVC ผ้าใยบัว พันดอกหรือครอบดอกให้ตึงที่สุดค่ะ
พันดอกให้แน่น
มัดดอกให้แน่น แล้วทำซ้ำกันอีกหลายๆครั้งตามจำนวนดอกที่เราต้องการค่ะ
ที่ต้องการแล้วเราก็เอาดอกมาประกอบกัน
จากนั้นใช้เกสรมา ใส่ไว้ กับ กลีบดอกไม้หนึ่งก้านแล้วใช้ด้ายพันให้แน่นค่ะ จากนั้นเอาดอกมาประกบกันค่ะ แล้วก็พันด้ายไปเรื่อยๆ เมื่อประกอบ ดอกเสร็จแล้วก็เอาฟาราเทปพันก้านค่ะ
ไม่ทำให้ได้แบบนี้ว่ะเบส เนี่ยสวย
นี่คือดอกที่สำเร็จค่ะ แล้วจะมาดูการทำใบกันนะคะ
ใช้ลวดม้วนท่อ PVC หลังจากนี้ก็เอาใยบัวครอบลวดแล้วดึงให้แน่น พันไว้ เสร็จแล้วเอาด้าย พันลวดไว้
กับใบที่สำเร็จแล้ว จากนั้นเอาใบฟลอร่ามา ต่อกัน
จากนั้นเอาฟอลลาเทปสีเขียวพัน
ดิฉันและเพื่อนๆก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ